สวัสดีครับร้านกรนะครับ โค้ดพิเศษเลยนะครับ น่าจะวันเดียวก็หมดแล้วนะครับลูกค้าเห็นโพสต์แบบนี้นะครับ ก็คือโลโก้ Shopee นะครับ สั่งที่ Shopee นะครับ รายละเอียดอยู่ข้างบนนะลูกค้าต้องดูด้วยนะครับประมาณนี้นะ Shopee ลดให้3ช่วงนะครับ คือตอนนี้โค้ดยังไม่มา ยังกดไม่ได้ลูกค้าใส่โค้ดเข้าไปก่อนเลยพอถึงเวลาปุ๊บจะได้ไอ้นี่เลยลูกค้าง่ายนะครับโค้ดแรกนะครับ โค้ดแรกนะครับ ลด 99 บาทนะครับ โค้ดที่2นะครับ ลด 200 นะครับ อันเนี้ยโค้ดที่3นะครับ ซื้อเกิน 1,500 ลด 300 นะครับ ราคาที่ผมลงไว้นี่คือราคาลดแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนในการสั่งก็คือคลิปตัวนี้นะครับที่ลูกค้าดูอยู่นะครับ กดสั่งที่นี่นะครับ ลูกค้าจำตรงนี้ไว้นะจำตรงนี้ไว้นะครับ คือโค้ดนะครับ ถ้าโค้ดนี้หมดก็ใส่โค้ดนี้เพิ่มได้นะครับ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะ Shopee เป็นคนกำหนดนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ ผมว่าไม่เกินพรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะครับ โค้ด300นะครับ อาจจะเหลืออีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็นตัว2ตัวนี้นะครับ โค้ดผมยังมีอยู่นะมานี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ ผมแนะนำ Shopee นะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนลดเยอะนะครับ ผมถึงออกมาขายออนไลน์ก็เพราะตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดร้านค้านะครับ เบอร์โทรนะครับ ที่ตั้งร้านนะครับ ซื้อสินค้าไปนะครับ ถ้าปลอมคืนเงิน100 เท่านะครับ ผมมีหน้าร้านนะ ผมไม่เก็บเงินปลายทาง แล้วก็ผมไม่ขายของปลอมนะครับมาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ลงนะ ตรงนี้มันจะเป็นโค้ดส่วนลดมานี้เลยลดทุกรุ่นนะลูกค้ากระโปรงกระเป๋าลดหมดนะครับ เอาแจ็คก่อนตัวนี้คือราคาที่ผมลดแล้วนะครับ แล้วก็กดลูกค้าเข้ามานะครับ ขอรูปเพิ่มนะครับ ลูกค้าเลื่อนนะครับ ขอตารางไซส์นะครับ เราก็มีให้นะครับ ตารางไซส์อยู่รูปสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะผมย้อนกลับไปก่อนตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ รูปนะครับ ตารางไซส์นะครับ มีให้หมดทุกอันนะครับ ตัวนี้เหลือ1,000 กว่าบาท อันเนี้ยผมใส่รูปได้ไม่หมดนะ มันเยอะมันเป็นร้อยนะครับ ผมใส่เฉพาะที่ขายดีนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมใส่ไปแล้ว ตัวเนี้ยลดไปอีก300นะครับ เหลือ 1,600นะครับมาเริ่มเลยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ กดเบอร์ที่ต้องการ ถ้าเบอร์รองเท้าไม่มีคือหมดนะครับกดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมลูกค้าลูกค้าดูตรงนี้ ป้าย 2,600 นะครับ ผมลดให้ 10% นะครับ เหลือ 2,340 นะครับ ค่าส่งผมบอกก่อนนี้นะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ฟรี บางคนก็100 กว่า เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ Shopee เป็นคนกำหนดนะครับมาตรงนี้ใส่โค้ดนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยลูกค้าก็กดพิมพ์ตรงนี้เข้าไปนะครับ พิมพ์ก็คือพิมพ์ตัว พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ พิมพ์เข้าไปก่อนได้เลยนะครับ พอพิมพ์เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นว่า พอพิมพ์เข้าไปแล้วนะ มันจะขึ้นว่าโค้ด ยังไม่ ประมาณที่ว่ายังไม่มีเวลาเวลายังไม่ถึงใช้โค้ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พอปุ๊บลูกค้ากดไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมกดอันนี้ผมกดให้เลย4อันนะครับ อันนี้เป็นโค้ดของผมนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ลด300นะ เนี่ยลูกค้าขึ้นมาก็กดเข้าไปนะครับ กดนะติ๊กถูก มันจะขึ้นตรงนี้300นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โค้ดผมยังมีนะ150ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเกิด300นั้นหมดก็ใช้200ไม่งงนะลูกค้า มันโค้ดมันมีเยอะ Shopee เนี่ย อย่างผมอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยอันนี้คือโค้ดของผมที่ยังใช้ได้นะครับ150 80นะครับ140 บาท ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ก็คือ4โค้ด1 2 3 4 4โค้ดนี้ที่ผมพิมพ์มาไว้แล้วนะครับ ไหนวะ นี่เนี่ยก็คือ4โค้ดนี้ ที่ผมใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าลองพิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้นะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้300นะครับ แล้วกดตกลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ 2,600 ลดเหลือ 2,340 ลดอีก300เหลือ 2,400 เหลือ 2,040 บาท ค่าส่งอย่างที่ผมบอกนะครับ บางคนเป็น100นะครับ บางคนก็ฟรีนะครับ แล้วแต่นะครับ มาดูกระโปรงกระเป๋าบ้างนะครับอย่างพวกกระเป๋าในกระเป๋าเนี่ย650 บาทนะครับ กดสีนะครับ มันจะขึ้นไหม เนี่ยมันจะขึ้นได้3อันนะครับ อันนี้ลด100เลย ลด100ป่ะ อันนี้ลด 10% นะครับ ลด65 บาท อันนี้ลด80 บาท อันนี้ลด80 บาทนะครับ โค้ดพวกนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ก็กดตกลง เห็นไหม ลูกค้า600 650 ลด50 เหลือ600นะครับลด80นะครับ ค่าส่ง30 ค่าส่งก็แล้วแต่นะครับ อย่างเงี้ยโอเคนะลูกค้า ก็เข้าใจนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นรันสตาร์เนี่ยลด300ไปเลยนะครับ ผมยังกดไม่ได้ นะครับ ตัวใหม่นี่ลดหมดเลยนะลด300ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ป้ายเข้าไปนะ ลด300เหลือ 1,800นะครับ อันนี้ผมใส่ให้แล้วนะครับ อันเนี้ยรันสตาร์สีขาวนะเหลือไม่เยอะแล้วผมเอามาลดราคาให้ 3,200 ผมลดเหลือ 2,000 เหลือ 2,900 แล้วก็ลดอีก300เหลือ 2,600 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ สมมุติว่ากดมาแล้วเบอร์ไม่มี ก็แสดงว่าหมดนะครับ อย่างรันสตาร์นะครับ รันสตาร์เดี๋ยว รันสตาร์นะครับ กดนะครับ เบอร์ไม่มีคือหมดนะครับ ก็จะมาผมจะเขียนไว้เลยตรงนี้อ่ะไปไหนละผมจะเขียนไว้ว่าของมาเดือน 7นะครับ กดไปนะครับ กดตรงนี้นะครับอย่างเงี้ยยังขึ้น150ยังลดได้อยู่นะครับเหลือแค่ ถ้าเป็นแบบนี้เหลือแค่ประมาณ5คนก็หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะลูกค้า Shopee นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับจะได้เข้าใจอ๋อไม่ได้มันอยู่ในเครื่องนี้นะครับ